เออเห็นเจ้าโทรมา
ตอนนี้เป็นวันที่2นะจ๊ะ เรากำลังจะออกไปเที่ยวข้างนอก กับน้อง STS
อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังออก
ถ้ากระตื่นนอนมาเมื่อเช้านี้ 5-6 โมงเช้าเนาะ ที่ค่อยลงคลิปสุดท้ายนะ ตอนนี้แจ้งแล้ว มันเป็น เทื่อที่2แต่ว่ายังเจ็บหัวอยู่ รีเจนซี่เฮ็ดเส้น
นี่เนาะ
ครับเพราะว่ามันกำแพงเพชรไปเชียงรายผมก็บ่น่าโดน
เจ้าเป็นผู้หญิงที่มักเล่นตุ๊กตาบ่
ครับ มันไว้สำหรับแบบ โชว์เด็กน้อยมาร้องเพลงมาแสดงความสามารถ แต่ว่าส่วนหลายคอนเสิร์ตเขาจะจัดข้างหน้า
ได้แต่เบิ่ง บ่มีสิทธิ์ครอบครอง
เจ้าบ่มีเงินซื้อข้อยรู้อยู่ มื้อนี้เรามาเลาะตลาดต้นตาลนะฮะ อยู่ณขอนแก่น ตอนนี้ เอาบ่
หืม โอ้ไปใส่ออนแฟน ไอ้หนุ่มอยากได้ไปใส่ออนแฟน
เฮามากินข้าวเนาะ ตอนนี้เฮากำลังกลับเมือที่พักครับ มื้อวานนี้เฮาซื้อรถตู้ ฮุนได มื้อนี้เฮาซื้อรถเบนซ์มา อะไรเฮ หาซื้อของกินมาสต็อกไว้ หาซื้อแนวกิน
ได้มีเงิน200 บาทซื้อ
<laughs>
เอา
บ่เอาสี่ลูกเราสิใส่สองกล่อง
ยังกินบ่เบิดจ้ะ
ถ้ามันใหญ่โพดว่าติ
แม่น ซื้อฮ่องเต้ ซื้อฮ่องเต้เมื่อใบอยู่โรงแรม
ซาลาเปาวะ
แม่น
เห็นไหมคะ
เราบ่ได้หา
เอาเสื้อ 20ลูกอย่างอื่นลูกละ15
เราบ่ได้หาเงินกีบ
บาท 60ทอง 40
เราบ่ได้หาเงินกีบวะ
ถือเงินมาเป็นปักเป็นปัก แต่บ่มีความหมาย
ขอบคุณมากค่ะ
เอาบ่ไหลเล่นกีบเนาะ
อ่ะ ถือ เพราะว่านายเป็นเด็ก เปิดประตูรถให้ฉัน
แม่น
<coughs> ตอนนี้เขาอยู่ตลาดต้นตาลนะ
แม่น
อยู่จังหวัดขอนแก่น อยู่กลางเมืองอำเภอเมือง ขอนแก่น ผมยุนฟูว่ะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งรถเบนซ์เฮาหากซื้อวังแรงไงเนาะ คันหนึ่งเฮาซื้อ8 ล้าน แม่นบ่
แม่น
รถเบนซ์เฮาซื้อ8 ล้านแม่นบ่ เจ้าละว่าเป็นคนไขประตูรถให้ข้อยนะ
ล้านที่เจ็ดบ่ได้ ได้ล้านที่แปด
ไป
ได้ไปตาม เธอคือคนเดียวที่
ใหม่พัชรีเนี่ยเขาเล่นมานานแล้วเด้
เขามีอันนั้นแล้วเนาะ
เขาเล่นมานานแล้วแต่ว่าเวทีเขาไม่ได้ใหญ่เด้
เขา
หนุกเวทีเขาเล็กๆเขาเป็นหมอลำแบบ หมอลำจ้างเหมือนจะพูดยังไงอะน่าจะเป็นคล้ายๆกับ จิมมี่ใช่ไหม
อืม
เป็นหมอลำแบบนั้นแต่ตอนก็งานก็ไม่เยอะแล้วค่าตัวก็ไม่ได้แพง ตอนเนี้ยใหม่พัชรี120,000งานเต็ม เต็มเพราะว่าอะไรเขามีทีมแบบเนี้ย คนเห็นเออเล่นดีเล่นม่วนเนอะเออเอาสาวนี่มาเล่น
เอ็นได้เอนเตอร์เทนได้เอาแขกอยู่
แม่น ตอนเนี้ยเขาไม่ต้องการคนร้องเพลงเพราะหรอกเขาต้องการ entertain เก่ง ไม่งั้นเขาจะเอาพวกสาวออยลอยจูบไปทำไมอะ
ใช่
สาวออยมันก็ร้องเพลงไม่เป็นแต่ว่ามันเต้นมันชอบ เออมันชอบทำเสียงนั้นเนาะ
นางบ่มีงานใดที่นางบ่เว้าคำนี้
เออ
โชว์เสียงไงโชว์เสียงเสียงดังไปก่อน อันนี้แฮงแต่คัก
เจอ ก็อยู่ไปกินข้าวกับพี่กันอยู่วันนั้น ก็ไปกินข้าวที่ร้านพี่จอนนี่ไง
ไม่เหลือลืมเหรอไม่ใช่ลืม
โอ้ยพี่จืพี่จำได้ จะไปไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะไปนั่งบอกพี่กิน เดี๋ยวพี่กินขึ้นมาใช่ปะ ใช่ค่ะเจ๊ก็จะ TikTok กำลังพูดอยู่
คนเยอะ
เยอะแต่ว่าไม่ไหว
มีบัญชีศิลปินเรียบร้อยแล้ว มี Music Tab เรียบร้อยแล้ว ผมต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกพอเพลงปล่อยปุ๊บภายใน 2 อาทิตย์นะครับที่เพลงปล่อยนะครับ ผมที่เป็นเจ้าของเพลงเนี่ยจะต้องโพสต์วิดีโอลงบนช่องของตัวเองเนี่ย5คลิปนะครับ 5 คลิปนี้ต้องใช้แผ่นเสียงที่ต้องการโปรโมทนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กเพลงดัง
เฮ้ย
จำได้บ่จำได้บ่
รู้ไปไหน
จริงจริงจริง จำได้บ่ใช่ยัง โย่ถ่ายหลังก็นี่คือสิ่งที่เด็กว่า เขาก็แบบ
มันเหมือนเรารู้สึกว่ามัน
เอสบายดีทุกคน <coughs> มื้อนี้ ก็เป็น มื้อที่3เนาะที่เราอยู่ ขอนแก่นแล้วตอนนี้เรากำลัง เดินทางกลับแล้ว มีอ้าย เพิ่นมาส่งเนาะรถตู้เพิ่นมาส่ง ตอนนี้เมื่อ2เนาะตอนมา4เหียไป2พอดีเรามางานอยู่นี้ นี่ <laughs> มันก็สูงเลยวะ อยู่นี่นะ งานบ่เลิกซ้ำแต่ว่าเราต้องได้กลับก่อนเพราะว่าต้องได้พาน้อง ATS ไปสามเหลี่ยมมื้ออื่น น้อง ATS จะไปเป็นผัวจีนเนาะ
เป็นเมีย
ไปเป็นผัว คนผู้หญิงคันผู้สาวแล้วเขาว่าไปเป็นเมียจีนอยู่สามเหลี่ยมเจ้าต้องไปเป็นผัวจีนเพื่อเฮาสิไปหาเอาเมียจีนอยู่สามเหลี่ยมเนาะมื้อวันที่8เจอกันอยู่สามเหลี่ยมเด้อจ้ะ แล้ว ที่จริงอะมื้ออื่นเนาะมีวางแผนว่าสิได้กลับวันที่7แต่ว่ามันมีงานด่วนเข้ามาก็เลย ต้องได้กลับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ที่จริงเป็นงานสัมมนาอยู่ทาง จักอยู่ไสโรงแรมหยังกินบ่จื่อ ทางบิลิฟจัดเนาะงานพบปะศิลปินทางภาคอีสานแต่ว่าเราได้เข้าไปร่วมประมาณ20นาที แล้วก็เลยต้องได้พาน้องกลับลาวด่วนมีเวียก <coughs> อันนี้ ระหว่างการเดินทางเดี๋ยวค่อยจะให้เบิ่งบรรยากาศโอ้ โคตรโคตรฮ้อนเลย <laughs> อากาศข้างนอกโคตรฮ้อนเลยเนาะตอนนี้เฮาที่จริงอะมาอยู่ขอนแก่นได้3 มื้อแล้ว รู้ถึกซอยคุมซอยเลยนี่กลางคืนนี่บ่ได้อยู่ไปหาซิ่งรถเมื่อคืนนี่ก็ เมื่อคืน กลับมาห้อง 6 โมงเช้ามื้อนั้น5 โมงเช้าตึงเกิน
ใส่แว่น
ใส่แว่นบ่บ่แม่นแว่นได้แว่นบิ๊กไบค์
แม่น
เสียงขับทีบ ตำรวจไล่เป็นแถวเมื่อคืนนี้
กราบขอโทษหลายๆเด้อที่เฮ็ดตู
ที่เฮ็ดเสียงดังกวนบ้านกวนเมืองกลางคืนบึ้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 น
บ่เป็นตาชิแตก
เดี๋
ใจสั่งมา
ยวเมื่อแว่นต่ออยู่ลาวเนาะ เดี๋ยวมาเจอดูคติดูคติยัง
ปกติบ่ได้ก็เลย V4
ดูคติบรากาเดV4เนาะ เดี๋ยวมาเจอกัน แต่ว่าบ่ได้เอาดูคติเข้ามาเนาะเอา สเลโลสไล โลสเลง
ซาเล้งมา
โลสเลงเข้ามา
จอดไว้อยู่ด่าน
จอดไว้อยู่ด้านขี่รถสเล้งเข้ามาจอดไว้อยู่ด้าน <laughs> แปลง่ายๆโอเคเดี๋ยว สิให้เบิ่งบรรยากาศเวลาขากลับเนาะ โอ้รถตู้ โอ้ มีธงฟ้าพร้อมนี่ ตอนนี้ยัง ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงเนาะ ฮอดขัว ฮอดสะพาน เฮาสิข้ามทางมุกดาหารคือเก่าเพราะว่ารถเฮาจอดอยู่มุกดาหารเอ้ยรถเฮาจอดอยู่ฝั่งสะหวันนะเขต แต่เฮาต้อง กลับเมือให้ทันรถโดยสารเที่ยวแลงประมาณ4-5 โมงนี่แหละทันอยู่ คันบ่ทันเฮาก็ ลอยน้ำข้ามเมือ แต่น่าจะทันเนาะ โอเคเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศระหว่าง ทางเมือมันสิมีหยังแหน่มันสิคือบ้านเฮาบ่เนาะบ้านเพิ่นก็สิคือบ้านเฮาอยู่บ่แต่ว่าสิ่งที่คือกันแน่ๆก็คือไฟแดง แต่ว่าไฟแดงบ้านเพิ่นนี่ดนเด้ดนแฮงเด้ไฟแดงบ้านเพิ่นนี่จอดไปได้ก็ เกือบ2 นาทีพู้นเด้ บ้านเฮาละ30 วิบ้านเฮานะ แต่ว่า ไฟแดงบ้านเฮารถบ่หลายนะมันก็เลยไวแน่